วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอำไพบัวระดก พัฒนาการจังหวัดเชียงราย มอบหมายให้นางสุรีแสงสุวรรณผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน เป็นวิทยากรชี้แจงที่มา และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงแสน โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเชียงแสน จำนวน เก้าสิบสี่ คนเข้าร่วมประชุม ในการนี้นายธวัชล่านามวงศ์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมบรรยายขั้นตอนกระบวนการขับเคลื่อนการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน แก่ผู้เข้าประชุมด้วย ทั้งนี้อำเภอเชียงแสนมีหมู่บ้านจำนวน เจ็ดสิบ หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้ว จำนวน ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน ยังไม่เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สี่สิบหก หมู่บ้าน โดยกำหนดดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครบทุกหมู่บ้านภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด